นะครับเราจะทำการแกะกล่องครับยังไม่แกะใช่ไหมโชว์ก่อนโชว์ก่อน โชว์หน้าโชว์หลังก่อน โอเคครับยังไม่แกะครับเอาเลยแกะเลยซีนอยู่ โอเค
ของมันราคาแพงไง
ของมันราคาแพงครับ
ต้องเช็ค
มันหลายสิบบาทครับผม
ก็คงต้องข้างหน้าวันที่ 1ขออีกคนน้องๆก็จะเข้าด้วย
ใช่
ก็พี่ส่งมาเลยก็ได้แล้วเดี๋ยวผมให้คุณเขาล็อกให้
อะไรวะเนี่ย
เครื่องบินบังคับ เครื่องบินบังคับขึ้นมา
เครื่องบินครับเหรอซื้อให้ใครอ่ะ
เครื่องบินบังคับ
ร้านเหรอ
เขาฝากซื้อ
อ๋อโอเค แกะเลย
เช็คก่อน
เช็คของก่อน เอามาเผื่อไม่ใช่มันคือมันครับกลายเป็นตุ๊กหมุนข้างนี่หมุนข้างอันนี้ครับเป็นโดรนครับกล่องโดรนสวยๆ โอเค นี่ครับอ๋อสัญญาณ 2.4 2.4G นะแบตเตอรี่มีนี่ มี3สีอันนี้เป็นสีแดงนี่ครับ โอเค ประมาณนี้ ตายางนะ
ใช่ใช่ใช่
รีโมทก็ใช้ไม่ได้เงี้ย
เราต้องเช็คก่อน
ต้องเช็คของให้เรียบร้อยก่อน โอ้ SU-35 รุ่นใหม่แล้วเนี่ยโอ้ตายตายไปสู้ยูเครนเลยนะ
เนี่ยจะไปรบกับเอฮามา
ฮามาสใช่ไหม
โอ้
โอ้ โอ้เป็นใบพัดเป็นพัดใบพัดวิ่งแนวตรงเลยเนาะ โอเคโอเค
เท่าไหร่เนี่ยนะ
ใช่ไหม
อันนี้คือกล่องอุปกรณ์
ล้อ
ล้อ
อ๋อต้องใส่นี่ก่อนนี่นะ rudder
ใช่
นี่ rudder สองอันข้างๆล่างอ่ะ
นี่ไง นี่ไง ไหนอ๋อปีกเหรอ
ปีก
อ๋อปีก
ปีกมันเป็นตัวอ๋อเป็นตัวตั้ง
ตัวตั้งอ๋อนี่เป็นโฟมเขาเรียกโฟมอะไรนะคุณตรงไหน
น่าจะ EPO นะ
โฟม EPO
เหนียวๆอ่ะ
เหนียว เบาๆอ๋อนี่แบตเตอรี่ใช่ไหม
อันนี้แบตเตอรี่มั้งเนี่ยใช่ป่ะ
เออใช่ใช่แบตเตอรี่จริงๆแบตเตอรี่อันน้อยๆตัวนี้เป็นโฟม EPO นะนี่เบาๆน้ำหนักเบา นี่มีรีโมทคอนโทรลด้วยนี่ก็ บินได้สบายซื้อให้เด็กเล่น ในราคาที่คุณจับต้องได้ มีคู่มือเอา
คู่มือ
มีคู่มือนะครับ หลายหน้าอยู่นะ เดี๋ยวถ่ายคู่มือหน่อย ผมถ่ายคู่มือเป็นรูป โอเค